สวัสดีเพื่อนทุกคนเลย วันนี้เราก็อยู่ที่เหมือนเดิมนะ อยู่ที่สระน้ำเดอะมอลล์บางแค และนี่มีเรือลำยักษ์อยู่ข้างหลังด้วย แล้วเอ๊ะสี่ตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าจะมาเล่นน้ำเหรอ ไม่ได้นะเขาไม่ให้เล่นหรือเปล่า งั้นเรามาเดินริมสระกันดีกว่า ช้าง แน่ชนเข้าไปทั่วเลยนะ วันนี้ครึ้มมากเลย เหมือนฝนจะตกแล้วอะ ม้ามาม้าคึกคัก โอ้โห เสียงเหมือนม้าจริงๆเลยเนี่ย ยังรอเลย พี่นาอยู่ไหน แล้วน้องล่ะ ต่อมาวัว พี่ต้ารอแม่ก่อนนะ พี่ต้า รอแม่ก่อน และสุดท้ายเจ้าควาย แถมให้หน่อย
เข้าไปหน้าลานน้องชาย ให้ห่างไฟลานเลยครับ น้องชายครับน้องชายสองคน ห่างจากไฟลานเลยลูกออกมา
โอเค คลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย